สื่อเกาหลีใต้รายงานว่าเหตุผลที่ฮุนไดฮิลสเตทครองจ่าฝูงสามารถสร้างระบบที่โดดเด่นได้ โดยมี สี่สิบเจ็ด แต้มจากการชนะ สิบห้า แพ้ ห้า ทิ้งห่างอันดับสองอย่างพิงค์สไปเดอร์ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะวิภาวี ก่อนเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ มีผู้เล่นคนสำคัญย้ายออกจากทีม มีผู้เล่นที่เพิ่งกลับมาร่วมทีม หลังหายไปพักฟื้นจากการผ่าตัด สร้างความกังวลใจให้กับสโมสรเป็นอย่างมาก การเข้ามาของวิภาวีโควต้าเอเชีย ที่ได้รับเลือกเป็นอันดับสอง ซึ่งออกมาเล่นลีกต่างประเทศครั้งแรก แต่สามารถปรับตัวให้เข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็ว และพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นในแต่ละรอบ มีเหตุผลหลายอย่างที่ทำให้ทีมนี้แข็งแกร่งขึ้น แต่เหตุผลที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงที่สุดก็คือระบบทีมที่ดี และเกมรับที่ดีของวิภาวี วิภาวีมีประสิทธิภาพการรับ ห้าสิบสองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ และไม่เพียงแค่รับเท่านั้น แต่ยังโจมตีด้วยอัตราความสำเร็จ สี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยทำแต้มได้สองหลักสิบเกมติดต่อกัน โชว์ทักษะตัวรุกทีมชาติไทย และเธอมีบุคลิกที่สดใส และเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ในสนามอยู่เสมอ วิภาวีมีความโดดเด่นในการทุ่มเทความแข็งแกร่งให้กับทุกสิ่ง ตั้งแต่เกมรุกการป้องกัน ไปจนถึงบรรยากาศของทีม ในเวลาไม่นานวิภาวีก็กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมฮุนไดฮิลสเตท